มีเพื่อนสมาชิกชาวสวนทุเรียน ถามเข้ามานะครับว่า ต้นที่ใบร่วงหมดนี้ มีโอกาสรอดไหม จะรักษาหรือปลูกใหม่ ไป ไปกัน เดี๋ยวผมจะบอกว่า ปลูกใหม่หรือรักษาดีนะครับ แล้วก็ข้อเสียของการรักษา แล้วก็ข้อดีของการปลูกใหม่ หรือว่าข้อเสียของการปลูกใหม่นะครับ ไปไปครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ แป๊บหนึ่งนะ ผมเอาเอาเอามาให้ดูสองต้นนะครับ วันนี้เป็นต้นที่โทรมหนักใบร่วงหนักนะครับ ใบร่วงหนัก อันนี้จะฟื้นเป็นรอบที่สองนะครับ รอบแรกจะเห็นว่าใบเล็กๆ หยิกๆงอๆนะครับ ฟื้นมารอบแรกได้ใบตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็คือรอบที่สองแตกยอดมา อันนี้ฟื้นรอบแรกนะครับ จะเลี้ยงยอดนี้ให้เขียวให้ได้นะครับ โอเค ไปดูกันเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ผมได้ถ่ายคลิปมาให้ดูเนาะ สิ่งที่ผมทำก็นี่ครับ ยกโคก ยกโคกนะครับ ยกโคกแล้วก็แต่งเต้าขุดดินนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับ เขาโทรมมาตั้งแต่ปลูกเลยครับ ใบเริ่มร่วงลงมาเรื่อยๆ พอเขาเริ่มเขาแตกยอดนะครับ เห็นไหมผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับแป๊บนึง ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ตรงนี้ครับ เพราะว่าเขายอดเดินแล้วนะครับ เขาแตกยอดแล้ว แล้วก็เป็นใบอ่อนนะครับ เขาจะสู้แดดไม่ได้นะครับ เขาเขาจะโทรมหนักไปกว่าเดิม ผมก็เลยใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ทำให้ใบเขาเขียวเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สู้แดดได้มากขึ้น นี่แหละครับ สภาพต้นทุเรียนถ้าเรารักษานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีโอกาสกลับมาได้นะครับ ใบนี้เขียวปุ๊บ ก็ยอดหน้าก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วล่ะครับ นู่นครับต้นปกติอยู่ข้างหลังนะครับ นู่นครับเห็นเป็นแบล็กกราวข้างหลังเนาะ ต้นปกติของผม ต้นนี้โทรมมาตั้งแต่ปลูกเลยครับ เป็นสภาพใบเริ่มร่วงมาเรื่อยๆนะครับ ผมว่าอาจจะเป็นเบ้าถุงแตกตอนปลูกนะครับ คนงานเพราะว่าเป็นต้นที่อยู่ไกลไกลจากตรงพักต้นทุเรียนนะครับ ถือมาไกล คงกระแทกกระทันเบ้าแตกหรืออะไรสักอย่างนึงนะครับ ถามว่าเขารักษาหายไหมหายนะครับ หายก็นี่รอบนี้ก็จะเลี้ยงใบนี้ให้เขียวนะครับ รอบหน้าก็ออกยอดใหม่สวยๆแล้ว ข้อเสียนะครับ ข้อเสียของการรักษานะครับ จะเสียกิ่งนะครับ จะเสียกิ่งไปเยอะเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายวนลงมาเนาะ แป๊บหนึ่งผมให้ดูกิ่งนี่ครับ นี่ครับกิ่ง เห็นไหมครับ กิ่งนี้นะครับ เราจะเสียกิ่งไปนะครับ ทรงทุเรียนจะไม่สวยนะครับ ถ้าเราโชคดีนะครับ เขาจะมีตาใหม่เกิดขึ้นที่ตรงนี้นะครับ เหมือนอ่าแขนง ถ้ามีแขนงมีอะไรขึ้นตรงบริเวณนี้นะครับ เลี้ยงเลยครับ เลี้ยงเลย ก็จะทดแทนเป็นกิ่งใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็จนปัญญาแล้วครับ ทรงเขาก็จะไม่สวย นี่แหละคือข้อเสียของทุเรียนที่ โทรมแล้วก็เรารักษานะครับ รักษาหายได้แต่ว่า ก็จะทรงไม่สวยนะครับ ถามว่า แล้วเลือกอะไรผมเลือกรักษานะครับเพราะว่าถึงแม้เขาจะทรงไม่สวยแต่ว่าเขาได้ลงดินไปนานแล้วครับเขาเริ่มแข็งแรงแล้วเมื่อเขาหายดีนะครับเขาจะโตทันต้นข้างหลังได้เลยครับ ข้อดีของการปลูกใหม่นะครับก็คือทรงเขาจะสวยแล้วก็ ต้นเขาก็จะทรงดีนะครับใบสวยดูแล้วเจริญหูเจริญตานะครับ ข้อเสียอาจจะโตช้ากว่าเพื่อนบ้างนะครับ ไปไปดูคลิปนี้ให้จบกัน มีใบมาแล้วนะครับแต่ว่ากิ่งเสียไปเยอะเลยครับ มียอดเล็กๆมาแล้วผมจะเลี้ยงให้เขาเขียวนะครับเขียวแล้วจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือใบชุดแรกนะครับ ใบชุดแรกผมจะเลี้ยงให้เขียว ตัวนี้ต้นนี้เป็นใบชุดเป็นยอดชุดสองนะครับ จากยอดชุดแรกเหมือนต้นตะกี้นะครับออกมาหงิกๆงอๆเล็กๆนะครับ ก็ไม่สนใจเลี้ยงให้เขียวนะครับนี่ครับเขียวๆกับสภาพแบบนี้แหละครับมี ใบจุดมีใบหยักนะครับมีเล็กๆไม่ได้มีความสวยงามอะไรเลย แต่ว่าเขาเริ่ม ขึ้นยอด ที่สองนะครับหลังจากเขาป่วยนะครับผมจะเลี้ยงยอดนี้ให้ดีนะครับ เมื่อยอดนี้ออกมาดีนะครับ ใบเหล่านี้ก็จะร่วงไปเองแล้วทุเรียนก็จะตั้งทรงสวยนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์เยอะๆครับ อินอ่าปุ๋ยอินทรีย์ เยอะนี้ช่วยได้ตรงนี้ขี้นกนะครับขี้นกกิ่งนี้หักเพราะนกครับนกเหยียบก็หักไปเลย ใบเขาจะเยอะพอนะครับเยอะพอในรอบเดียวเลยถ้าเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็ ช่วงที่เขาไม่มีใบก็จะช่วยให้ใบเขาเขียวเร็วขึ้นนะครับ ส่วนวิธีที่ผมทำก็คือ ดูสภาพนะครับต้นนี้เนี่ยเป็นน้ำแฉะนะครับเป็นต้น ที่อยู่ต่ำที่สุดของอ่า ท่อน้ำนะครับเวลาผมปิดน้ำแล้วน้ำจะไหลย้อนกลับมานะครับผมก็มาแต่งทำน้ำออกใหม่นะครับยกโคกใหม่แล้วก็ทางน้ำทำทางน้ำไหลออกนะครับ ให้กับต้นทุเรียนนะครับ ยอดนี้แหละครับยอดนี้ อาจจะไม่ยาวมากนะครับ แต่ผมดูทรงปีแล้วปีทรงมันได้นะครับ มีหลายกีบแล้วยาวๆผมว่าไม่แน่นะ ยอดนี้อาจจะ อาจจะสวยเลยอาจจะยอดเยอะเลยอาจจะเดินเลยครับ มีความเป็นไปได้นะครับที่ยอดนี้จะเดินเลยแล้วก็ ฟื้นกลับมาได้ในยอดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ต้นที่เขาปกตินะครับว่าเขาไปถึงไหนกันแล้ว อยู่ติดกันนี่แหละครับเดี๋ยวผมถ่าย เนี่ยผมว่าทรงยอดสวยนะยอด ยอดเรียวๆแบบนี้ผมว่าใบยาวนะ แล้วทรงจะเดินยาวด้วยครับ อย่างน้อยๆก็สามสี่ ฉัดละผมว่าเนาะ อาจจะอาจจะรอดที่ยอด ยอดนี้เลยนะครับสำหรับต้นนี้นี่ต้นปกติเขานะครับ ต้นปกติ <laughs> พูดได้ไม่เต็มปากนะว่าต้นปกตินอกหนาวอยู่ <laughs> ใบนี้หยักบรรลัยเลยครับ ทั้งหยักทั้งเล็กครับ เอาไปตามสภาพครับ บ้านเฮามันก็เป็นแบบนี้แหละครับ <laughs> ปลูกได้เท่านี้ก็ดีแล้วนะครับ มือใหม่เขา มือใหม่ ไม่ไม่เหมือนมืออาชีพเขาเขาปลูกมานะเนิ่นนานนะครับ แล้วแถมสภาพอากาศบ้านเราก็ เลวร้ายนะครับ หนาวก็หนาวจัดนะครับ ร้อนก็ร้อนจัดนะครับ ก็ไปตามสภาพแล้วครับ ช่วงนี้ผมกำลังเรียนรู้เรื่องการเอาลูกอยู่นะครับกำลัง บำรุงแล้วบำรุงตั้งแต่ตอนนี้เลยครับสำหรับสวนสองปีผมนะสองปีครึ่งผม ปีหน้าผมจะเอาลูกนะครับ ได้ไม่ได้ค่อยมาว่ากันแต่ว่าเริ่มบำรุงสะสมอาหารตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ โอ้มีผึ้งด้วย แตกยอดใหม่ด้วย <laughs> แตกยอดใหม่ใส่น้ำด้วยเอาเอาเข้าไป ใบเก่ายังไม่ทันเขียวดี ยอดเดินใหม่มาอีก ขี้นกนะครับ นกเยอะสวนผมนกเยอะครับ นกกับไอ้แมลงแมงมวยภาษาไทยเขาเรียกแมงมวยนะครับ บ้านเฮาเกิดแมงพงมานะครับ โอเคนะครับผม ผม ทบทวนเรื่องวิธีการรักษานะครับ ก็คือเข้าไปเช็คที่โคนรากนะครับโคนต้นทุเรียนว่า เขาโทรมเนี่ยเพราะอะไรนะครับ อาจจะเพราะขาดน้ำอาจจะเพราะดินแข็งถ้าขุดดินแล้ว ดังป้องป้องนี่แข็งดินแข็งแน่นอน ถ้าดินแข็งก็พรวนดินซะครับ พรวนดินแต่งเต้ายกโคกใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำแช่ขังตัวนี้เป็นน้ำแช่ขังนะครับ เป็นเหตุผลจากน้ำแช่ขังเพราะว่าเขาเป็นต้นสุดท้ายของหัวสปริงเกอร์นะครับ เวลาผมปิดน้ำแล้วน้ำจะไหลย้อนกลับมาลงที่หัวหมุนนี้หมดเลย ผมก็เลย ขุดทางน้ำออกนะครับ ทางน้ำออกให้กับต้นเขานะครับ แล้วก็รอรอสภาพนะครับโรยตัวไตรโคเดอร์มานะครับ ปรับสภาพแวดล้อมนะครับ แล้วก็โรยไตรโคเดอร์มานะครับ ให้ปุ๋ย ถ้าแบบนี้ผมให้ปุ๋ยแล้วนะครับ ผมให้ปุ๋ยอินทรีย์ให้เยอะเลยครับ เพราะว่ายอดเดินมาแล้วนะครับ ยอดเดินมาแล้วก็ต้องการปุ๋ยเป็นอย่างมากนะครับ เพื่อให้ใบอ่อนสู้แดดนะครับ แล้วก็เขียวเร็วนะครับ จะได้ไม่โทรมต่อนะครับ แล้วก็เร่ง ใบอ่อนให้ ใหญ่ด้วยนะครับ รักษาได้นะครับต้นนี้ ต้นนี้มาจากสภาพไม่มีใบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขามียอดรอบแรกมาแล้วที่ใบเล็กๆเนี่ยครับ ใบที่เขียวๆเหลืออยู่นี่ครับ เป็นยอดรอบแรกรอบรอบที่แล้วนะครับ อันนี้ก็มาอีกยอดหนึ่ง ผมว่ายอดนี้หายปกติ เพียงเท่านี้ครับ ไม่มียานะครับ ไม่ได้ใช้ยา ช่องผมไม่มียานะครับ ไม่ไม่ได้ใช้ยาใช้บกจกเป็นหลักนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ